ปัดตะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเอาหอยจูบพี่น้องสิเฮ็ดออมผักขี้เหล็ก ปัดตัวหอยนี่ก็หลายแท้หลายว่าแต่ว่า บ่อยากหอยอันนี้อยากกินหอยจูบ หลายอีหลีหลอปลามัดก็มี ปลาหมัดปลาชิวเออ กูโลดแนมหาแนวจับ มันบ่คูออกแล้วอะ อุ้ย ปู๊ยพี่น้อง จับดูบุญ ปาดตะ วิธีเอาหอยซ้ำนี่ก็พอดีแหละพอดีนัว อีก
ยังสองลัก
เสีย
แล้วพวกไงพาไป
โอ้ยจูบจุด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 เอาบ่หอยนี่ แสบบ่ใส่นี่
ไปโล
จะสิกินบ่ อ่ะ อ่ะยังตัวนั้นอีก คอยด้วยอย่ามันหล่น โอ้ ปาดตัวพี่น้อง วิธีงมหอยน่ะบ่ยากดอกเอาไม้ซักไว้ บ่แล้วเอาอันนั้นเด้อ ก้านกล้วย ก้านเผา อืมใช่ล่ะ คูลงไปแล้วเออพ่อ เอาเอาตัวสีใหญ่ๆในตัวน้อยแล้วก็ขี้ขันเล็บได้ <laughs> เอาในหอยตัวนี้ก็ดิ ปาดตัว ยังหน่อยอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อยก็จะอ่อน น้ำนัวมัน หอยจูบหอยสลีนั่นบ่อยากได้นะหอยอันขี้กระเตย อืมพ่อ ไปเอาลากหนักมัน จูบพี่น้องได้หลายเติบ มื้อนี้ก็มีโนออมขี้เหล็กจ้า งมหอยใส่พอแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอได้ จูบแล้วป๊าด พอแล้วพี่น้องบัดนี้ พอได้จูบอยู่ตอนเที่ยง